ขอบด้านซ้ายมือเราเนี่ยขอบด้านซ้ายมือเราเนี่ย จะต้องเห็นเป็นสองขอบนะครับ ส่วนด้านขวามือจะเห็นแค่ขอบเดียว เห็นไหมครับ เนี่ยขวามือเราจะเห็นแค่ขอบเดียวเห็นไหมครับ นี่เขาเรียกว่าศิลปะการตัดตกขอบ นะพระแท้จะเป็นทุกองค์นะครับ เดี๋ยว คนทำพระปลอมเนี่ยเข้ามาดูเห็นเนี่ยอาจจะเอาไปทำตามนะครับ แต่ยังไงก็ไม่สามารถปลอมเหมือนสมเด็จท่านได้นะครับ ผมคิดวิเคราะห์แล้วว่าเขามีหลายอย่างนะครับ พระแท้เนี่ยมีหลายอย่างมากคุณไม่สามารถทำได้ ครบทุกจุดนะครับ ผมคิดได้อย่างนั้นแล้วผมก็เลยตัดสินใจบอกนะครับ สังเกตง่ายๆเลยครับ ซ้ายมือของเพื่อนๆเมื่อมองไปแล้วเนี่ยจะต้องมี